พระอภัยมณีและศรีสุวรรณถูกหมายมั่นปั้นมือว่าจะให้ครองราชสมบัติต่อจากท้าวสุทัศน์ผู้เป็นพ่อ แต่โอรสทั้งสองยังไม่ชำนาญวิชาใด ท้าวสุทัศน์จึงได้เรียกเข้ามาหา แล้วกล่าวว่าผู้ที่เป็นเชื้อสายกษัตริย์จะต้องเสาะแสวงหาเรียนไสยเวท หาสิ่งวิเศษ เพื่อใช้ป้องกันอันตรายจากข้าศึกในภายภาคหน้า และให้อิสระในการเลือกอาจารย์เพื่อร่ำเรียนวิชา จะได้กลับมาสืบวงกษัตริย์ต่อจากตน เมื่อบิดากับโอรสมีความคิดเห็นตรงกัน จึงคิดว่าสมควรแล้วแก่การร่ำลาไปร่ำเรียน ผู้เป็นพ่อก็ได้สั่งสอนลูกว่า การเดินทางกลางป่านั้นจะพูดอะไรต้องระมัดระวัง ต่อให้อยู่ในที่ทุรกันดารก็จงมีน้ำอดน้ำทน พอเตรียมตัวแล้วเสียงฆ้องย่ำค่ำดังขึ้น ทั้งคู่ก็พากันออกจากวังไปยันทิศตะวันออก พระอภัยมณีเป็นเด็กหนุ่มวัยสิบห้า ส่วนศรีสุวรรณนั้นอายุสิบสามปี การเดินทางไกลในป่าเปลี่ยวโดยไร้ผู้ติดตามนั้นเป็นเรื่องแปลกใหม่ ยิ่งตกกลางคืน เสียงเสือเสียงกวางวิ่งสวบสาบตามป่า ยิ่งทำให้หวั่นวิตก ทั้งคู่ก็เดินเคียงกันไปไม่ย่อท้อ จนรุ่งเช้าแสงทองจับขอบฟ้า รู้สึกเหนื่อยล้าจึงนอนพักที่เนินเขา พอหายเหนื่อยแล้ว ก็พากันเก็บผลไม้ป่ามากินประทังหิวไปตามประสา ครั้นพอตะวันลับขอบฟ้า ก็พากันนอนที่เนินผา เหนื่อยแสนเหนื่อย แต่ก็ต้องอดทน เพราะตนคือความหวังของกรุงรัตนา เดินทางรอนแรมมาสักพัก เท้าอันบอบบางก็บวมเป่ง พาให้คิดถึงความสุขสบายในวัง ที่มีนางกำนันนางสนมคอยห้อมล้อม คิดถึงบิดามารดาตามประสาเด็กหนุ่มที่ไม่เคยเผชิญความยากลำบาก ดันด้นเดินทางกลางป่ามาห้าวัน ก็มาพบกับหมู่บ้านจันตคาม ซึ่งมีทิสาปาโมก หรืออาจารย์ผู้ชำนาญวิชาอยู่สองคน คนแรกชำนาญด้านอาวุธ สามารถใช้กระบองป้องกันอาวุธทั้งหลายที่ซัดมาใส่ตัวได้อย่างน่าอัศจรรย์ ส่วนอาจารย์อีกคนนั้นชำนาญด้านการดนตรี ทั้งดีดสีตีเป่า ใครได้ฟังก็เคลิบเคลิ้มจนลืมตัว แต่มีข้อแม้อยู่ว่า หากต้องการร่ำเรียนวิชากับอาจารย์ทั้งคู่ จะต้องใช้ทองคำหนึ่งแสนตำลึงมาเป็นค่าเรียน พอทั้งคู่รู้เรื่องก็นึกอยากฝากตัวเป็นศิษย์ พระอภัยมณีบอกกับน้องตามตรงว่าตนชอบวิชาเป่าปี ส่วนศรีสุวรรณก็บอกว่าชื่นชอบการกลศึก อยากเรียนกระบองไว้จะได้ชิงชัยข้าศึกได้ จะได้ไม่ต้องกลัวใครมาข่มเหงรังแก พระอภัยมณีว่าดีแล้ว พี่นี้อยากเป็นนักเลงดนตรี เล่นดนตรีประโลมโลก คลายทุกข์ คลายเศร้า แต่พระอภัยก็คิดหนัก ไม่ได้เอาทรัพย์สินติดตัวมามากมายขนาดนั้น แต่ว่าศรีสุวรรณนั้นฉลาดหลักแหลม ถอดแหวนเรือนมณีแล้วกล่าวว่า นี่มีค่าหนึ่งแสนตำลึงทอง เอาไปบูชาอาจารย์แทนทรัพย์สินเห็นจะได้ คิดได้ดังนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปหาอาจารย์ตามใจนึก แต่ก็ยังไม่รู้ว่าบ้านอาจารย์อยู่ตำแหน่งไหน ศรีสุวรรณนั้นเดินไปยังบ้านตึกหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นลานฝึกสอนวิทยายุทธ และคิดว่าต้องเป็นหลังนี้แน่ ที่โดดเด่นเหนือใคร คือพราหมณ์เฒ่าผู้หนึ่งซึ่งมีรูปร่างคล้ายกับโยคี แต่ข้างกายนั้นมีกระบองสี่ศอกวางไว้ไม่ห่าง เพียงเท่านี้ศรีสุวรรณก็เข้าใจแล้วว่า นี่คืออาจารย์เจ้าของตึกแน่แท้ จึงแสร้งกระแอมไอ พอได้รับความสนใจก็ค้อมกายเข้าไปกราบท่านอาจารย์ ฝ่ายพราหมณ์เฒ่านั้นเมื่อมองเห็นศรีสุวรรณที่มีผิวพรรณผุดผ่องดังทองทาเหนือสามัญ แถมยังเป็นหนุ่มแรกรุ่น มองตาเดียวก็รู้ว่าเป็นเชื้อสายกษัตริย์แน่แท้ จึงได้ลดตัวเลื่อนลงนั่งใกล้ๆ พร้อมถามไถ่ความต้องการ ศรีสุวรรณก็กล่าวไปตามจริงว่า บิดาของตนต้องการให้มีวิชาติดตัว จึงได้เดินดั้นด้นมาที่นี่ อยากเรียนวิชากับท่านอาจารย์ แต่ทองแสนตำลึงนั้นคงหาไม่ทัน หวังว่าแหวนเรือนมณีที่ติดตัวมานี้ จะสามารถตีราคาหนึ่งแสนตำลึงทองได้ แล้วศรีสุวรรณก็ถอดแหวนจากนิ้วก้อยด้านขวาให้กับท่านอาจารย์เพื่อเป็นค่าร่ำเรียน ท่านอาจารย์ก็ใช้สำลีรับแหวนจากศรีสุวรรณก่อนขอดยัดไว้ในเส้นผม พอตกดึกก็เริ่มสอนวิชายุทธให้กับศรีสุวรรณ เริ่มตั้งแต่เพลงอาวุธดาบ กระบอง กระบี่ ส่วนพระอภัยมณีผู้พี่ก็ไปที่ท้ายหมู่บ้าน คารวะอาจารย์ พร้อมถอดแหวนจากนิ้วชี้ให้แก่พราหมณ์ เป็นค่าเรียนแทนหนึ่งแสนตำลึงทอง ครูเฒ่าพินทพราหมณ์ก็พาพระอภัยมณีไปเป่าปี่ที่ยอดเขา เสียงปี่นั้นไพเราะจับใจ จนทำให้สัตว์ที่ได้ยิน ลืมกินน้ำ ลืมกินหญ้า แล้วเข้ามาฟัง ทั้งคู่ใช้เวลาร่ำเรียนประมาณเจ็ดเดือน ก็สำเร็จวิชา และอาจารย์ก็ให้ข้อคิดแก่พระอภัยว่า หากวันใดถูกข้าศึกจับ หรือจำเป็นต้องรบ ก็ให้เป่าปี่เล้าโลม แล้วข้าศึกจะรู้สึกสงสาร ใจอ่อนนอนหลับดังวายปราณ ทำให้เอาชนะได้ง่ายเหมือนดั่งใจคิด ก่อนจากผู้เป็นอาจารย์ก็ยังให้ปี่คู่กายที่ขึ้นชื่อว่าใครได้ยินเสียงก็หลงไหล ทั้งยังคืนแหวนให้พระอภัยมณี แล้วก็บอกว่าเหตุที่ตีค่าวิชาเรียนไว้ถึงหนึ่งแสนตำลึงทองนั้น ก็เพราะวิชานี้เป็นวิชาชั้นสูง ไม่อยากให้คนทั่วไปได้เรียนเท่านั้นเอง ส่วนศรีสุวรรณก็ไม่ได้น้อยหน้าผู้พี่ ชำนิชำนาญด้านกลศึก ใช้อาวุธจนคล่องแคล่ว ครูเฒ่าจึงได้เลือกเหล็กชั้นดีมาตีเป็นกระบอง มอบให้แก่ศิษย์รัก แหวนก็คืนให้ แล้วอวยพรให้จงไปดี ทั้งคู่ก็นัดพบกันที่ท้ายหมู่บ้าน พากันออกจากบ้านจันตคามกลับสู่กรุงรัตนา ใช้เวลาเดินทาง สิบห้า วัน ท้าวสุทัศน์กับนางปทุมเกสร ครั้นได้เห็นพระโอรสกลับมาก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก ทั้งคู่เข้าไปในท้องพระโรงที่แน่นขนาดด้วยเหล่าเสนาบดี แล้วพระอภัยมณีและศรีสุวรรณก็ทูลพระบิดาด้วยความตื่นเต้นว่า ลูกนี้ชำนาญด้านการเรียนดนตรี ส่วนศรีสุวรรณนั้นชำนาญด้านการยุทธ ทั้งสองสิ่งนี้คือสุดยอดวิชาไม่มีใดเปรียบ พอท้าวสุทัศน์ได้ฟังก็กระทืบเท้าดังปัง ไม่พอใจอย่างมาก เห็นว่าพระโอรสทั้งคู่ทะเลถลายปล่อยให้ไปเล่นเป็นปีไม่เห็นได้อะไรกลับมา แถมยังพูดจาไม่เข้าหูเสียอีก ด่าทอพระอภัยมณีและศรีสุวรรณกลางท้องพระโรงว่า แค่เรียนเป่าปี่ เห็นแต่พวกเล่นโขนเล่นหนังเท่านั้น พวกผู้หญิงในวังก็ยังเรียนได้ชำนาญ ไม่เห็นต้องดั้นด้นไปไกล ส่วนพวกอาวุธโล่เขน ก็เห็นแต่พวกทหารชั้นต่ำ ตัวเองเป็นถึงลูกกษัตริย์ จะมาเรียนแบบนั้นทำไม ลูกกาลีมีแต่จะขายหน้า ช่างชั่วช้าทุจริตผิดวิสัย จะให้อยู่เวียงวังก็จังไร ชอบมาไสคอส่งเสียจากเมือง พอด่าเสร็จ ท้าวสุทัศน์ก็ออกจากท้องพระโรงด้วยความฉุนเฉียว ช่างน่าสงสารพระอภัยมณีและศรีสุวรรณยิ่งนัก อุตส่าห์ร่ำเรียนวิชาที่เป็นเลิศ แต่กลับยังไม่ได้แสดงความสามารถ ก็ถูกพ่อไล่ออกจากวัง ขายหน้าต่อเหล่าบรรดาเสนานางใน ทั้งคู่จึงปรึกษากันว่า บิดาก็มองว่าเราโง่เขลา จะอยู่ที่นี่ก็อับอายประชาชน จึงตัดสินใจจะไปอาศัยอยู่ในป่า ศรีสุวรรณได้ฟังก็ร้องไห้ มาที่นี่ได้ไม่ถึงครึ่งวันก็ต้องจากที่นี่ไปเสียแล้ว ไม่มีแม้แต่ใครจะมาปลอบใจ ทั้งคู่ก็ร้องไห้จนสลบ ครั้นเสนาอำมาตย์เห็นดังนั้นก็ตกใจ พากันช่วยแก้ไขจนทั้งคู่ฟื้นคืนได้สติ ทั้งคู่ตัดสินใจไปอยู่ในป่า ไม่สั่งลาใครสักคน พระอภัยมณีเดินนำหน้าน้องไปอย่างเข้มแข็ง ศรีสุวรรณนั้นก็วิ่งตามหลังพี่ พอเข้าไปในป่าเหนื่อยยากก็ปรึกษากัน เพราะไม่มีที่ใดเลยจะให้พวกเขาได้พึ่งพิง อีกทั้งในป่านั้นอาหารก็หายาก เห็นทีอาจจะเอาชีวิตไปทิ้งที่นั่นก็เป็นได้ ผู้เป็นน้องก็หาว่าพี่ขี้ขลาด พวกเราเป็นชาย ถ้าไม่ตายก็เดินทางไปเรื่อยๆไม่เห็นจะเป็นไร อย่างน้อยถ้าเจอบ้านเมืองที่ไหนให้อยู่อาศัย ก็ค่อยตั้งรกรากอยู่ที่นั่น มีความรู้อยู่กับตัวกลัวอะไร ชีวิตไม่ปลดปลงคงได้ดี พระอภัยมณีเห็นพ้องต้องกับน้อง และขอบใจที่เตือนสติ จึงชวนกันแต่งกายเป็นชาวบ้านธรรมดา จะได้ไม่สะดุดตาประชาชน บรรดาเครื่องประดับทั้งหลาย ก็ใช้ห่อผ้ามัดไว้รัดกับเอว ศรีสุวรรณถือกระบอง ส่วนพระอภัยมณีถือปี่เดินเคียงคู่กันไป ยามตกค่ำก็พากันนอนพัก พอดวงอาทิตย์เจิดจ้าก็พากันเดินทางต่อ อาศัยผลไม้ในป่าประทังชีวิต เดินทางดั้นด้นได้เดือนเศษ ก็ทะลุป่าไปเจอชายหาด ทั้งคู่พากันเดินเรียบริมทะเลลึก นั่งพักใต้ร่มไทรที่เย็นสบาย แล้วพากันนอนเล่น แต่แล้วจู่ๆก็มีพราหมณ์สามคนที่เป็นสหายกัน ได้ยินเสียงสองพี่น้องที่หน้าตางดงามกำลังคุยเล่นใต้ร่มไทร เลยพากันทอดสมอสำเภายนต์ขึ้นมาบนฝั่งที่พระอภัยมณีและศรีสุวรรณนอนอยู่ สามพราหมณ์ที่มานั้น คนที่ชื่อโมราสามารถใช้ฟางมาผูกและทำเป็นสำเภายนต์ บังคับให้แล่นไปในทิศทางใดก็ได้ดังใจนึก คนต่อมาชื่อสานนท์ อยากได้ฝนก็เรียกฝน อยากได้ลมก็เรียกลม คนสุดท้ายคือวิเชียร ชำนาญด้านการต่อสู้ศึกด้วยธนู ยิงธนูได้ทีละเจ็ดลูก อยากให้ปักตรงไหนก็แม่นราวกับจับวาง ครั้นพอเห็นพระอภัยมณีและศรีสุวรรณที่รูปโฉมงดงามต่างจากสามัญก็เข้ามาถามว่าแท้จริงแล้วเจ้าเป็นใครจะไปที่ไหน หากไม่มีญาติพี่น้องไปพักกับพวกเราได้ เมื่อเห็นความจริงใจของเพื่อนพราหมณ์ทั้งสาม พระอภัยมณีก็เล่าความจริงให้ฟังอย่างไม่ปิดบัง พร้อมทั้งบอกว่าบิดาขับไล่ เพราะมองว่าวิชาที่เราเรียนนั้นมันต่ำต้อยไม่สมกับวาสนาของลูกกษัตริย์ เมื่อพราหมณ์รู้ว่าทั้งคู่เป็นลูกกษัตริย์ก็พากันถวายบังคมขออภัยที่ละลาบละล้วง แล้วจึงแนะนำตัวว่าทั้งสามนั้นอยู่บ้านอินทคาม ศรีสุวรรณเรียนอาวุธใช้รับข้าศึกก็พอจะเข้าใจอยู่ แต่วิชาดนตรีนี้ดูชอบกลนัก อยากรู้จริงว่ามีดีข้อไหน พร้อมเย้าหยอกว่าหรือเอาไว้ใช้เกี้ยวผู้หญิงเพียงแค่อย่างเดียว พระอภัยมณีจึงแถลงว่าปี่ของตนวิเศษนัก ถึงมนุษย์ครุฑาเทวราช จตุบาทกลางป่าพนาสิน แม้นปี่เราเป่าไปให้ได้ยิน ก็สุดสิ้นโทโสที่โกรธา ว่าแล้วก็หยิบปี่ที่ท่านอาจารย์ให้ นั่งอิงต้นไทร บรรเลงเพลงปี่ให้แก่พราหมณ์ฟัง ศรีสุวรรณที่นั่งอยู่ข้างพี่ ครั้นได้ยินเสียงปี่ที่หวานจับใจก็เคลิบเคลิ้ม พระอภัยมณีจึงแกล้งเป่าเพลงที่กล่าวถึงความสุขจากการได้รักสตรีให้ฟัง แล้วทั้งสี่ก็หลับไหลโดยไม่รู้ตัว